ตัานสาธโดยชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกมันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพระเตมีใบสำหรับเรื่องพระเตมีใบนี้อาตจะมาคงจะไม่ต้องใช้คำอธิบายอะไรมากแต่ว่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นนิทานประปรา แต่ถ้าหากว่าถ้าฟังกันด้วยปัญญาแล้วก็เวลาฟังไปก็ใช้ปัญญาไปด้วยช่วยคิดตามก็จะมีประโยชน์มากในตอนนี้จะขอย้อนหลังมาสักนิดหนึ่งเพื่อเรื่องจะได้ประสานกันเป็นันว่าเมื่อนายสารถีมองเห็นท่านในมีราชแล้ว ก็คิดว่าจะยังไม่ยอมเลิกที่จะคิดจะฝังแล้วเขาก็จำพระนมีราชไม่ได้นักต่อมาเขาเริ่มจะจำได้แต่ว่าที่แรกสงสัยคิดว่าพระนมีราชเป็นคนใบ่แล้วก็เป็นคนหูหนวกแต่ได้ว่าอยู่ๆะเตมีก็กลับกลายเป็นคนดีขึ้นมาตอนหนึ่งซึ่งเป็นภาสิต ซึ่พระเตมีกล่าวว่าคนผู้ไม่ทำร้ายมิตรแม้จะไปในสถานที่ใดก็ไม่อดอยากเพราะใครๆก็ต้องการคบหาสมาคมกับเขาเมื่อมีการคบหาสมาคมแล้วอันตรายต่างๆก็จะไม่มีจะมีแต่ลาบสการะต่างๆ นี่ความจริงภาสิข้อนี้เป็นพอสิคนจะคิดว่าคนใดถ้าไม่คิดประทุษร้ายมิตรคือมีความเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์มิสหายก็เป็นอันว่าคนนั้นเป็นคนไม่มีศัตรูเวลานี้ท่านผู้รับฟังทั้งหลายโปรดทราบ คนมีหลายประเภทด้วยกันมีความเห็นต่างกันบางคนเราอยู่ร่วมกันด้วยดีในพื้นแผ่นดินเดียวกันเขาก็จะมายุให้เราแบ่งแยกดินแดนออกไปเสียคนประเภทนี้เรียวกว่าคนประทุสรายมิตรถ้าพื้นแผ่นดินที่เราอยู่แผ่นดินเดียวกัน แต่ถูกตันตัดแบ่งตัดแยกตัดพวกตัดทองออกไปอะไรมันจะดีบ้างคนที่เข้ามาที่หลังและคนที่เขาจะมาปกครองเราคราหลังเขาดีแล้วเขาเลวถ้าคนที่ดีจริงๆก็ต้องไม่คิดประทุษร้ายกัน คำว่าปะทสร้ายก็หมายความว่าอยากจะแยกพื้นที่ดินคือพักพวกให้เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นโคก็นกลุ่มเมื่อแยกกันออกไปแล้วความสามัคคีมันก็ไม่มีมันก็กลายเป็นศัตรูถ้าเราอยู่ร่วมกันมาก,ท,ากทั้งโลกทั้งโลกนี่ถือว่าเป็นประเทศเดียวกันถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่องการรบราข้าวฟันกันก็ไม่มี และบริการที่สองที่เราอยู่ดีๆก็มีบุคคลมาโม้ร้ายปราถนาทำลายชีวิตโคกเข็นบ,บังคับด้วยวัตถุโทกร,ระกอบ้างให้กลับกลายไปอยู่นในอำนาจเขาทั้งๆท,ที่กฎหมายระเบียบแบบแผนของบ้านเมืองก็มีีิธรรมก็มีแต่เขาไม่ทำคนประเภทนี้เป็นคนปทุสร้ายมิตรหรือว,ว่าเป็นคนรักมิตร ีบางคนก็จะคิดว่าให้ประเทศไทยที่เป็นอิสรภาพอยู่ในเวลานี้คําว่าเป็นอิสรภาพสําหรับพวกเราก็หมายถึงว่าต้องเป็นอิสรภาพที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมายกฎหมายย่อมปรารถนาให้คนไทยทั้งชาติมีความสุขมีอิสรภาพมีฐานะคือความเป็นอยู่เท่าเทียมกัน คือจะกินเมื่อไรก็ได้จะนอนเมื่อไรก็ได้จะทำงานเมื่อไรก็ได้จะมีทรัพย์สินมากเท่าไรก็ได้จะคบหาสมาคมกันยังไงก็ได้จะไปไหนเมื่อไรก็ได้ป่วยก็นอนเสียเหนื่อยก็พักผ่อนแต่ว่าลัทธิมหาประไลยที่กำลังจะเข้ามาสู่ประเทศไทยพือจะทำคนไทยทั้งชาติใหกกลายเป็นทาตสสำหรับคนกลุ่มเดียว ดูตัวอย่างประเทศใกล้บ้านเรืองเคียงอย่างประเทศกัมพูกับประเทศลาวที่เรากําลังเห็นอยู่เวลานี้คนในประเทศลาวจะต้องมีเครื่องแต่งตัวปีหนึ่งสามชุดแนื่แต่ละชุดก็เป็นผู้อื่นจัดให้ความเหมาะสมตามความพอใจของเราไม่มีจะเลือกตามพอใจอย่างคนในประเทศไทยนี่ไม่ได้จะแต่งสีอะไร จะเอาสวดทรงแบบไหนอย่างนี้ไม่ได้จะต้องตามใจเขาและอาหารที่ยอยรับประทานเข้าไปก็เป็นอาหารที่เขาจัดให้อาหารที่เขาจัดให้จงอย่าคิดว่าสบายนะเขาจัดให้ตามใจเขาไม่ใช่ตามใจเราถ้าเราต้องปาการเปรี้ยวเขาให้หวานเราก็ต้องกินหวาน เราต้องการเค็มก็ให้เปรี้ยวเราก็ต้องกินเปรี้ยวแล้วกินตามขอบเขตอย่างกับประเทศหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุของลัทธินี้ก็มีคนที่เขาเคยไปอยู่ที่นั่นเขาเคยเล่าให้ฟังว่าในประเทศใหญ่นั้นเขามีลัทธิการกินอยู่สามแบบแบบหนึ่งเขาเรียวกว่ากระทะใหญ่ อีแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะกลางที่แบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระ,ะกทะเล็กคําว่ากระทะ,ะ,ะใหญ่อาหารสําหรับคนทั่วไปที่เรียกว่ากรรมก,กรคนประเภทนี้มีกับข้าวอย่างเดียวตามที่เขาจะให้เขาแบ่งข้าวให้กินวันละ500กรัมวันละครึ่งกิโลต่อหนึ่งคน สำหรับกับข้าวเรื่องเนื้อสัตว์ไม่มีสำหรับกระทะก,กลางก็หมายว่าเป็นหัวหน้ากควกขมโมเหลาคนประเภทนี้มีกิจมีกับข้าวกินสามอย่างสำหรับกระทะเล็กจะกินยังไงก็ได้ก็เป็นผู้ใหญ่มีท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าท่านอยู่ในประเทศนั้น เขาทำร้ายท่านเพื่อให้ลูกหลานในประเทศไทยนี่เอาเงินไปไทยเคยเอาเงินสี่หมืนบาทท่านก็คิดว่าลูกหลานจนเขาต้องอยู่ที่นั่นท่านไม่มีเงินใช้แต่ความจริงลูกหลานอยู่ในประเทศไทยคนที่สุดเขาเอาไปมัดแช่น้าไว้บ้านใกล้เดลนเคียงเขาก็บอกว่าเขาแพ้นแก่แก่แล้วเขายายเขียนจดหมายมาบอกลูกหลานในเมืองไทย ในที่สุดเขาเขียนจดหมายมาลูกหลานทราบข่าวเป็นคนโดยไปถ่ายเาแม่มาจากประเทศนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันแกก็เธอก็คุยให้ฟังว่าความเป็นอยู่ของรัฐที่ทเขาจะมาเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นน่ะอย่าให้มันเป็นเลยฉันต้องอดทนอยู่กับรัฐทินั้นมาประมาณสิบปีเศษในประเทศหนึ่งนะเป็นประเทศแม่บท มีแต่ความอดอยากถามว่าเวลาไหว้เจ้าโสดจีนทำยังไงเข้บอกว่าไม่มีความหมายกับข้าวกินเข้าไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่หัวเจี๊โป้รือผักเค็มๆซึ่งไม่มีอะไรจะกินลูกชายทำงานเลี้ยงหมูสิบสองตัวได้ค่าจ้างคิดเป็นเงินไทยประมาณวันละหนึ่งบาท ลูกสะพ้ยเป็นนางพยาบาลได้ค่าจ้างวันหนึ่งคิดเป็นเงินไทยวันประมาณวันละหกสลึงถ้าทำงานถึงปีทั้งปีเนี่ยเต็มปีเก็บเงินไว้ทั้งหมดประมาณสามรอยหกสิบห้าบาทสำหรับทุกชายจะซื้อรองเท้าไม่ได้หนึ่งคู่หน้าหารค่ายกินวันละครึ่งกิโลสำหรับข้อสารประเทศนั้นก็ยังดีนะ แกบอกว่าตัวแกเองกินแต่น้ําข้าวสงสารลูกสาวลูกชายก็ลูกสบายเอาเนื้อข้าวไว้ให้ลูกกินแต่ว่านี่ประเทศนี่ประเทศใหญ่อย่างดีสําหรับประเทศลาวกับประเทศกัมพูนามันร้ายกาจมากอาหารการบริโภคไม่ได้บริบรณ์สมบูรณ์แบบนั้นแต่ถ้าว่าการจะเป็นความเป็นอยู่เป็นไม่ได้ความแรงแค้นมาก รัาที่ใกล้คนที่เขาข้ามมาเขาเล่าให้ฟังว่าจะไปจากถ้ามีเพื่อนอยู่โมโน้นถ้าจะไปต้องลานายเขาก่อนนายเขาให้ไปก็ไปได้แต่ไปต้องกลับตามเวลาทรัพย์สมบัติใดๆมีอยู่จะถือว่าเป็นส่วนตัวไม่ได้จะต้องเป็นของรัฐหมดรัฐจะกําหนดให้กินรัฐจะกําหนดให้ทํางาน ป่วยไข้ไม่สบายแต่เขาไม่อนุญาตให้ป่วยก็ป่วยไม่ได้จะว่านั่งทําแบบสบายๆหนาวก็น,นอนร้อนก็พักอย่างนี้ไม่ได้ต้องปฏิบัติตามคําสั่งรลัที่แบบนี้คนที่เข้ามาโคยให้เราจงคิดว่าบางคนประเภทนี้เป็นคนทํำลายมิตรก็คิดใย้คนไทยทั้งชาติเป็นพาดของคนหมู่เดียว ท่านนั้นหลายจะเห็นไหมว่าภาษิตของพระเตมีนี่ท่านดีมากน่าจะจําไว้ว่าคนที่ไม่คิดทาร้ายมิตรจะไปทานานสถานที่ใดก็ไม่อดไม่อยากมีคนรักแต่คนที่เขาคิดประทุษร้ายมิตรคือพวกคิดประทุษร้ายประคนไทยด้วยกันที่เปอิสระภาพเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนแต่อ,อดอยากอยู่ในปา่า ความจริงถ้าเขาไม่คิดอย่างนั้นละก็เขาจะมีความสุขอยู่ในบ้านในเมือง,องนี่เราต้องมารบราข้าวฟันซึ่งกันและกันก็เพราะคนไทยด้วยกันที่ฮิตประทุษร้ายมิตรเป็นทาสของต่างชาติต้องการายชาติไทยเอาไปขายให้เป็นทาสของชาติเองดูตัวอย่างในลาวคนลาวไม่มีความสามัคคีในกันแต่ในที่สดุด เมื่อฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะฝ่ายที่เป็นท้ายเขาก็ไม่มีอิสรภาพนักศึกษาต้องถูกฆ่านับไม่ทวนในที่สุดก็ต้องโดยน้ำข้ามมาประเทศไทยทั้งๆท,ที่ในตอนต้นก็กลายเป็นเครื่องมือของเขาคิดประสุดสลายพวกกันเอง นี่เป็นอันว่าการคิดประทุษร้ายมิตรเป็นของไม่ดีต่อทต่นี้ไปฟังถ้อยคำคองพราเตมีต่อไปว่าเทงกลาา่าวบรนพสิทธิ์ว่าผู้คนผู้ไม่ทำร้ายมิตรแม้จะไปในสถานที่ใดก็ย่อมไม่อดอยากก็มีคนรักหนึ่งนะ เราเรารักเขาเขารักก็รักเราเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราเราให้เขาเขาก็ให้เราเราเมตตาเขาเขาก็เมตตาเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เราเราเกอดเขาเขาก็กอดเราไี่ต่างคนต่างรักมันก็ดีเพราะใครใค right ต้องคบหาสมาคมก so right ับเขาสว่าอย่างนั้นเมื่อมีการคบหาสมาคมแล้ว อันตรายต่างๆก็ไม่มีมันจะมีได้ยังไงให้มื่อมีแต่คนรักก็ไม่มีอันตรายและจะมีแต่ลาบสการะต่างๆคือใครๆก็อยากให้เมื่อไดงกล่าวอย่างนี้แล้วในพระบาลีแตว่าถึงจะกล่าวท่านจะกล่าวยังไงก็ตามนายสารถีก็ได้สงสยัยจึงได้หยุดจากการขุดหลมุม แล้วก็พินิจ์พิจารณาใกล้ไกลและเขาเกิดจำได้ว่าพระกุมารที่เขานำมาจะฝังนั่นเองเอ๊ะแอบมายืนอยู่ได้ยังไงก็ท่านเป็นง,ง่อยนี่นะใบก็ใบง่อยก็ง่อยขขโขก็โหนเอ๊ะย่องมายืนอยู่ได้ยังไงไม่เวลาที่จําได้เขานึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะนี่เจ้านายเขาไม่ง่อยใช่แล้วนี่เขาเลยก้มลงกราบ กราบลงปฏิท่าพระเตมีซึ่งกล่าวว่าโอ้โหโอหนอข้าพระบาทเป็นคนโง่เขลาทั้งนายเขาตนเองก็ยังจำไม่ได้เนี่ยการที่พระองค์แสดงอย่างนี้เหมือนปาฏิหาริย์บรรดาลให้เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อเลยพระพุทธเจ้าค่ะพระเตมีจึงได้ถามว่าทำไมถึงไม่น่าเชื่อละ่ะ เขาก็ตอบว่าก็เพราะพราะพร,ะ,พระองค์ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายมาทั้งสิบกว่าปีอวัยวะของพระองค์นี่ควรจะใช้ไม่ได้ควรจะเหี่ยวแห้งไปที่นี่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่นับว่าเป็นความประหลาดมากที่สุดทีเดียวกพื่เพื่อเดียวกันความจริงวันก่อนมาจบลงตรงนี้แต่วันนี้พูดซเวยอะแยะเสียวเวลาฟังขอต่อไป พระเตมีจิได้กล่าวต่อว่าไปว่าเมื่อท่านเห็นเราอย่างนี้แล้วท่านยังจะคิดฝังอีนหรือเปล่าล่ะเขาก็ตอบว่าจะไม่ฝังแล้วประหยัค่ะข้าพระพุทธข้าพระบาทจะเลิกคิดจะทําร้ายพระองค์เสียแล้วพระองค์ข้าพระองค์อยากจะนําพระองค์เข้าไปเฝ้าพระราชาคือพระราชมิดาและพระราชมัรดา พื่อพระองค์จะได้ครองสมบัติต่อไปพระเจ้าค่ะตอนนี้เขาจำได้เลยพระเตมีเริ่มหมดเคราะห์พระเตมียังได้ทรงตรัสว่าเออในสารถีเจท่านนั้นทะเราไม่คิดจะกลับไปสู่สถานเช่นนั้นอีกเพราะที่นั้นเป็นเหตุแห่งการกระทำความชั่ว ซึ่งต่อไปจะทำให้เราเกิดในนรกอย่างไม่รู้จักจะเ,จเกิดขึ้นมาเมื่อไรนายสารถีก็แปลกใจนั่งนึกในใจว่านายของเรานี่แปลกเป็นคนดีมาก่อนเป็นเด็กน่ารักต่อมาเป็นคนใบ้เป็นคนหูหวกเป็นคนง่อย ถ้าต,ต่อมาเวลานี้กลับเป็นนักปราบอยู่ๆก็ย่องหาว่าการจะเป็นพระราชาผู้ทรงอำนาจจะกลายเป็นสัตว์นรก้มันแปลกแต่ึกึกงอะไรก็ดีแปลกก็แปลกแต่การดีใจมันเกิดขึ้นกับเขาที่เจ้านายของเขาไม่ต้องเป็นง,ง่อย <c oughs> แล้วการนี้เขาจะมาฝังเขาก็ไม่ไน้คิดจะฝังด้วยความโกรธแค้น เขามาตามคําสั่งของพระราชาแม้แต่พระราชาเองก็ไม่ได้เกลียดโลกเป็นพระบานามาอำนายข้าราชบริพารทั้งหลายเขาเห็นว่าพระเตมีเป็นคนกาและเป็นมีแต่เขืเก็บไวจบ้จะมีอันตรายกับพระองค์จะมีอันตรายกับพระมาอัมมารดาจะมีอันตรายตุมันดาประชาชนทั้งประเทศจะธรรมชาติทิพไห นี่มันลองนั่งคิดกันอยู่ว่าคนที่ไม่โพดคนที่ไม่เคลื่อนไหวชาติจะมันไหลได้ยังไงซึ่งมันตรงกันข้ามกับคนที่ยุยงแต่แข็งแสคนเกามีความสุขสอแนะนําให้คนก็แตกร้าวกันยุยงส่งเสริมโลกระดมมวลชนพ้าเตมมีกับคนประเภทนี้เนี่ยใครเห็นว่าพวกไหนเป็นกาละกินีกันแน่ จะเห็นคนนิ่งนิ่งอย่างว่าเตมีเป็นกาลิกินีหรือจะเห็นว่าคนที่สร้างความแตกเล่าในประเทศชาติเป็นกาลิกินีเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธุปิษัทฟ,ฟังแล้วก็คิดเอาเองคุยเครื่องในสลรถีต่อไปว่าความดีใจของเขาเขายิ่งกล่าวว่าถ้าข้ารพระองค์นําพระองค์กลับไปได้เมื่อไร่ ใครๆก็ต้องแสแดงความยินดีกับข้าพระองค์ด้วยแม้ข้าพระองค์เองก็จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติผ้าผ่อนแต่พันธุ์ต่างจากพระราชาและคนเหล่านั้นเพราะว่าพระราชินดาและพระราชมันดาของพระองค์จ้าทรงยินดีข้าพระองค์อาจจะได้ยศอาจจะได้บริวาร และอะไรก็ตามที่ปรารถนาเพราะใครๆก็แสดงความปรารถนาที่จะให้พระองค์กลายเป็นไม่กลายเป็นคนง่อยเปียเสียขาไม่เป็นคนโงหโวกเป็นใบไมาตั้งสิบกว่าปีแต่เขาทำทุกอย่างก็ไม่สำเร็จเวลานี้ข้าพระองค์กลับทำให้พระองค์เป็นคนดีได้ความดีนี้ จะกลายเป็นความดีใจที่เนื้อความดีใจใดๆทั้งหมดที่เคยมีมาในการก่อนข้าพระองค์กำลังจะได้รับความสุขไม่ต้องลำบากลำบนต่อไปที่นี่นี่ความจริงที่เขาดีใจว่าพระเตมีดีขึ้นมาเนะี่ยไม่ใช่ดีใจพระพระองค์ดีวดีว่าเขาจะมีลาบดีว่าเขาจะมียศนี่คนนิอดแบบนี้ไม่ได้ อดเผลอไม่ได้คนที่เป็นใหญ่เป็นโตได้รับการแต่งตั้งกินเงินภาษีาก่อนขบันดาลรัษดรทั้งหลายจงรักษากำลังใจอยาท่าเยอทยานยาทะนองตนว่าดีคนที่คิดว่ามีอำนาจเวลานี้กำลังที่นาดไปแล้วก็มีกำลังเดือดร้อนเข้าคุกเข้าตารางกันแล้วก็มีทั้งนี้ก็เพราะการลืมคนเป็นสำคัญเช่นเดียวกับในสารถี เห็นพระเตมีท่านดีขึ้นมาแทนที่จะดีใจว่าท่านไหม่เป็นใบกลับหวังกําไรคือจะได้ลาบประโยชน์เราคุยกันต่อไปพระเตมีจิกล่าวว่าท่านอย่าเพิ่งดีใจก่อนเราจะว่าให้ฟังเราเป็นคนไม่มีญาติขาดมิตรเป็นคนกำพรา เป็นคนกาและกันนีที่ชาวบ,บ้านกัหาว่าเราหาความดีไม่ได้จะสร้างความทิดหายบรรลัยให้เกิดแก่ปบบระชาชนและคนละเวงทั้งพระราชบิดาและพระราชมันดาจนจะต้องให้เขาให้ท่านเอาเรามาฝังที่ยังรปาชาพีดิตถ้าท่านนำเรากลับเข้าไปก็ดี ท่านทาว่าท่านนั้นล้วท่านนําเรากลับข้าไปเห็นท่าจะไม่ดีเพราะว่าท่านนั่นแหละอาจจะกลายเป็นคนกาเลกนีไปก็ได้เพราะว่าใครๆเขาเข้าใจอย่างนั้นแล้วในเมื่อท่านจะฝืนความคิดของของบุงคคลอื่นได้ยังไงเราสละแล้วด้วยประการทั้งปวงบ้านเรือนวัน่นแควนไม่มีสําหรับเรา เราจะบำเพ็ญพุทธรักษาสิลนยในป่านนี้โดยไม่กลับไปอีกนี่เป็นถ้อยคำของพระองค์ก็ฟังแล้วก็ฟังต่อไปแต่ขคืนไข่คอกัน,กนไปอย่างเสียด้เวลาในสารถีในกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าพระองค์น่าจะตรัสน่าจะตรัสก,กับพระราชวิดาสี่ก่อนคือหมายความว่าก่อนที่จะบวชเนี่ย าพระองค์ทรงไปกลาบลาพระจวลิดาให้ทรงทราบพเพื่อก่อนจะเป็นอันนี้พระเตมีจึงได้ทรงตรัสว่านี่ฉันไม่เห็นด้วยนะเราจะทําความเพียรเพื่อจะออกจากเมืองเพราะการที่เราทําเป็นใบ่ทาเป็นคนโห,หนกทําเป็นคนน้อยอันนี้เป็นความปรารถนาที่เราต้องการจะออกจากเมือง เราต้องถูกทรมานมาฝืนอริยาบททุกอย่างของเรามาถึงเวลาสิบปีกว่าเวลานี้ความตั้งใจของเราเนะ่ะสำเร็จแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นอีกเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินอาจจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ได้หลายสิบปี แล้วเราก็จะต้องทำกรรมกรรมชัว่วที่ทำแล้วกรรมนั้นจะบันดาลให้เราตกนรกตั้งหมื่นปีท่านก็ลองคิดดูว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินหลายสิบปีแต่เราจะต้องตกนรกต้องถูกทรมานในนรกมีทั้งไฟไหม้อยู่ตลอดเวลามีสันาวุธศับฟัน ได้รับการทุกทข์ทรมานอย่างสหัสไม่มีการผ่อนคลายเช่นเดียวกับคนที่ก็ต้องการคนไทยทั้งชาติให้เป็นทาสของคนบางกลุ่มจะต้องถูกทรมานไปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ท่านลองคิดดูว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะต้องสั่งให้เขาเคี่ยนคนให้เขาฆ่าคน ให้เขาทรมานคนโน,น้นริบทรัพย์คนนั้นริบทรัพย์คนโน,น้นอะไรอย่างนี้วันละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่แล้วผลของการกระทําความชั่วนั้นจะไม่ย้อนกลับมาให้คนเราบ้างหรือเพราะเราเองนี่เขตการตกนรกซะเต็นทีท่านในสารถียังไม่เข้าใจเรื่องนรกเขาคา้าน ยังอดที่จะคานไม่ได้เพราะความเข้าใจเขาน่าต้องการอย่างเดียวคือลาบสการะคิดว่าท่านนำพระเตมีกลับไปได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละความร่ำรวยจะมีกับเขาความดีความเด่นจะมีเป็นกรณีพิเศษดีไม่ดีพระราชาดาอาจจะตั้งให้เป็นมหาามาตผู้ใหญ่ก็ได้นี่เขาคิดว่าใหญ่ในตำแหน่งเป็นของดี จึงมีคติตรงกันข้ามกับพระเตม้เขาจึงได้กล่าวว่าพระเจ้าวันดินจะทรงทำอย่างนั้นเมราะพระเจ้านดินที่ทรงทำอย่างนั้นก็เพราะว่าโดยทางโลกเขายินยอมว่าเป็นการถูกต้องเพ่ะคนที่ทำผิดก็จำจะต้องลงโทษเพื่อความสุขของคนส่วนใหญ่ พราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ห้หอำในการกรรทกาทอย่างนั้นพระเจ้าค่ะพระเตมีจไในทรงนรัสว่านี่ท่านแต่ท่านจะต้องไม่ลืมว่าการกระทําอย่างไรไม่ผิดจากทางโลกหมายความทางโลกเขายอมรับนับถือว่าทําอย่างนั้นเป็นของดีแต่ว่าทางธรรมก็ไม่เคยโยกเว้นใครมีไมัน ทางธรรมมีอยู่ว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วคนเพ่งการทำความดีนำไปสู่สวรรค์คือความสุขคำว่าสวรรค์หมายถึงแดงของความสุขถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่นี่ก็มีมีความสุขกับความรักสิ่งนและกันถ้าตายแล้วก็ไปสู่สภาวะที่เป็นทิศเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ คือเป็นมนุษย์ก็มนุษย์สวรรค์ตายแล้วก็เป็นเทวดาสวรรค์ถ้าเราทํากรรมชั่วเราก็ต้องไปสู่นรกคือหมายความถ้ามีชีวิตอยู่นี่เราก็มีแต่ความร,าร้อนมีแต่ความเดือดร้อนเหมือนกับคนมีกรายุอย่างไ้แข็งแสบให้คนไทยแตกเ้าสิ่งกัน,กนถ้าตายแล้วก็ต้องไปสัวอบยภูมิซึ่งมันจะมีความร,าร้อนและมีความทุกข์มากกว่านี้ มองโดยหลาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยชนนาเวลาไม่อำหนวยหมดเส็นแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี